โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Home Sweet Home ที่ไม่ใช่ Survive วันนี้เราจะมาเล่นเกม Home Sweet Home เป็นเรื่องของอีเบล ผีหน้าเทาประจำนิวรณ์วันนี้อันอันนี้เราเล่นแบบ demo นะทุกคนเรายังไม่ได้ซื้อเกมจริงมาเล่นนะ
เนโม่อ่ะมันมันจะไม่สามารถปรับภาษาได้นอกจากไอเกมจริงอ่ะมันจะปรับเป็นภาษาไทยให้
ใช่ เราจะเล่นแบบแค่นิดเดียวเดียวก่อนแบบนิดเดียวก่อน วันนี้เรามากับน้องบันนี่นะให้บันนี่เป็นโค้ชให้เรา
อืมอืมจ้า
วันนี้มาอมอะไรอยู่อะ
ตรงกล้วย
โอเคปาพร้อมแล้วเกียมปืนพร้อมไหมบันนี่
พร้อมแล้ว
ไปเลย อุ้ยน่ากลัวกูก็อยากเล่นกูก็กลัว
Too much booze last night. Ugh, okay. I'm up. Jan, is that you?
เจ น is that you
Where the hell am I?
มึงอยู่ไหนอีเจน
I thought Jane was here, but
คืออะไรอ่ะ อีเฮียนั่นหายไปอีกแล้วเหรอ
ลงเดิน
I gotta get home.
ออก
โอ้ยกดซีอ่ะ
กด C
นี่ไง
กด E กด E เก็บไฟฉายจอง
Flashlight. Cool.
F อะไรอะ
Where am I?
คือ
How can I get
ไปไป
อะไรอ่ะ
out of here?
เดินไปเลยเดินไปเลย เลี้ยวซ้ายในประตู มีพระมีเสียงพระสวดด้วย
เฮ้ย
หากุญแจพี่
อ้าว ไม่อยากเล่นแล้วว่า ทำ
This is more than ten years ago.
วินี่อีเจนเหรอเอ้ยนี่อีเบลเหรอ
ชายนี่เบล
น่าน่ากลัว
กุญแจอยู่ข้างๆเมื่อกี้นี้ไอ้
ปิดเถอะ
กุญแจอะ เมื่อกี้เนี้ยไม่เห็นหรอ
A key.
นี่คีย์กุญแจ มันนี่
เปิดเลยเปิดเลย
มันก็กลัว
ไปเลย กด E ได้ไหม
หวัดดีจ้าเบล
It's chilly in here.
อยู่ไหนลูก
Creepy.
เบล
เธออยู่ที่ไหนเจนเลย
You!
เฮ้ย ใครคุณ
Hey! Can you hear me?
เฮ้ย เอ่ออะไรนะ ชิปชิปกดวิ่ง
มึง ไม่เล่นอะไรไหมอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีขยะตกลงมาพี่ภูมิเชื่อดิ
มึงไม่อยากเล่นแล้วว่าว้าย ว้าย
จ้ะ
ว้าย เข้าไปในประตูนั้นน่ะ อีเบล แอบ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 ได้ปะแอบได้ปะ แอบแอบแอบได้ไหมอะ
คุยกองขยะสิพี่ภูมิ
ไม่เล่นแล้วได้ไหมอะเสี่ยวสั้นหลังเวอร์อะ พอแล้วได้ไหมไม่เอาอย่าทรมานกูเลย
ไปเลย
อุ้ย หาทำมากเลยอะ เข้าใจปะว่าคนที่เขามาเล่นแนวฮีโร่แล้วมาเล่นเกมผีมันยากขนาดไหนกูไม่ไปแล้วกูแอบตรงนั้นแหละอืม
ไปเลยพี่ภูมิ ไปเลยไปเลยพี่ภูมิไม่ต้องกลัวตอนนี้ยังไม่มีผี
ยังไม่มีเหรอแล้วเมื่อกี้นี้คืออะไร ว้ายไปไม่ได้ทางตัน
เดินตรงไปนะ
Wait!
อุ้ยว้ายล็อกด้วยไปกู มึงเป็นใครอ่ะ
ตรงไปเลยพี่ภูมิ
มึงเบลหรือเปล่า
ตรงไปเลย
อุ้ยอุ้ย
แล้วพี่ก็จะได้เจอกับน้องเบลสุดสวย
Ah, damn. Where did she go?
ยังไม่ เจอเหรอ
What?
อุ้ย
That's blood!
ว้าย
คืออะไร
กำแพงติดเมน
เอออีเบลปล่อยเมนคาบเมนไว้
เดินลงไป ไม่ได้
ไม่ลอยไม่ลอยตีนใคร อ่ะ
What's happened here? Where's the exit?
ของเบล เนี่ยเราจะได้เจอกับเบลห้องนี้แหละ
Hey, you!
เฮ้ย
Can I ask you something?
อะไรอ่ะ
Oh my god.
โอ้ my god
วิ่งวิ่ง ไปห้องไปห้องเข้าตู้เข้าตู้
ไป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 เลย ไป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 อย่ามายุ่งกับกู ไม่เอาแล้ว มึงทำอะไรอ่ะโอ้ยบันนี่มันทำอะไรมันเปิดประตูมิติมันเป็นแอล ไปแล้ว ออกออกออกเลย ปะ
What's that?
ออกเลยออกเลย
มันออกไงวะ
หยุดเพื่อที่จะทำสิ่งนี้อ่ะ
Where the hell am I?
คืออะไรเราต้องทำอะไรอ่ะ
เดินเข้าไปในห้องเบล
Where's the way out?
มุดเลือดดีเบลเข้าไปเลย นะ
อุ้ยอย่านะอีเบลกูรู้นะ
I can't open it.
อย่านะมึงวอนตบละ
It's chained.
หน้าตาก็ น่ากลัวทำ
Maybe I can find something to cut it.
ทำตัวทุเรศอีกโอ้ยตลอดเลย คืออะไรอ่ะอย่ามานะอืมรู้นะ รู้นะ
มันมาแล้ว
แอบปะ
ตกไปเลย หาที่หาที่ไป
พี่ว่ามันมาวันนี้เมื่อกี้มันปล่อยเมนนะ
พี่ไม่ต้องกลัวหรอก
แน่ใจเหรอ
แน่พี่ไปเลย
หวัดดีฮะ
จะ หนูหัวหัวใจจะวายไม่ใช่เบลกรีดนะพี่ภูมิกรีดนะหัวใจจะวายตายแล้ว
น่านะ
เดินลงไปเลย
It's chained.
หาหาหาของหาของ
บุสติเจน น่านะ เออเออ เออ Why
เอาหลอดไฟทุบหัวเบล
Is that อุ๊ย อุ๊ยอีเบล
เข้าห้องเดียวเข้าห้องพี่ภูมิ เดิน แอบในห้องน้ำแอบแอบแอบ แอบสิ แอบในโอ่งอ่ะพี่ภูมิ
แอบเหรอ
ไม่มันก็มาอ้วกอ่ะพี่ภูมิถ้าอีเบลมา
แล้วมันมายังอะ
ไม่รู้ต้องได้ยินเสียงเท้าก่อน
เสี่ยวมาก ทำยังไงดี
ไปเลยไปเลย ห้องน้ำแอบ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 
ตรงนี้ปะ
เก็บแฉลงแอบเก็บแฉลงพี่ภูมิเก็บแฉลงข้างล่าง
ไหนอะ
ขวามือพี่อ่ะไม่มีเหรอ
แอบอย่างงี้ปะ
เออแอบเหมือนกันแหละแล้วเบลมันจะมาอ้วกถ้า ถ้าได้ยินเสียงเท้าอ่ะมันจะเดินมาอ้วก
แล้วไหนเท้าเสียงเท้าหายไปไหน
ไม่มีละ เดินสำรวจไปเรื่อยๆพี่ภูมิ
อืมวันนี้พี่ไม่อยากเล่นแล้วอะ
เดินออกประตูไป
What's that sound?
อุ้ยห้องนอนใครอะ
ห้องนอน ห้องนอนอีเบลหรือเปล่า
เสื้อเน่ามากสักปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบลไม่ใช่ของเบลแล้ว
ห้องนี้ไปไม่ได้อะมึง
เอาเตียงออกพี่ภูมิเมื่อกี้เนี้ย ได้ปะ ได้ไหมหรือไม่ได้
โอ้ยไม่อยาก
หนูก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน
ไม่อยากเล่นแล้วอะ ทำไมพี่เดินช้าวะ
ทิดน้ำมืดอีเบล เหนื่อย เนี่ยมันต้องหาแฉลงมางัดอะ
This wood's blocking the way.
เบลมาทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ ไปปะ
ไปไปห้องห้องที่มีห้องน้ำอ่ะพี่ภูมิ
ก็เบลมันอยู่ในห้องที่มีห้องน้ำอ่ะพี่ก็ไม่อยากไปอ่ะ
ไปเลยไปเลย กดวิ่งหนีพี่ภูมิ
นืด
เหนื่อย แอบก่อน
เบลมายังละเบล เฮ้ย เฮ้ย แอบก่อน
เข้าโอ่งเข้าโอ่งไปไปวัดอีกที่หนึ่ง
ได้เหรอ แม่ตอแหลนะ
ผม
เฮ้ยอยากเล่นแล้ว เฮ้ย ไปเถอะ อ้าว
ในห้องนอนอีเบลหรือเปล่า
เออมันดูอะไรอ่ะมันดูที่ว่ามันห้องมันในเบลมันเก็บอะไรไปบ้าง นาวเวอร์อะไรเนี่ยถุงยางหรือมาม่าอ๋อนี่มันถุงยางงง ว้าย ไม่อยากไปแล้วอะ
หาของพี่ภูมิเมื่อกี้พี่เห็นรูป่ะข้างๆข้างๆพี่ภูมิข้างหลังข้างหลังเข้าไปในห้อง
อ่ะ
กดซีย่อ นี่ไงห้องนอนอีเบล นี่ไงแฉลงที่เอาไปงัดไม้
หุยเบล เบลมา แหวะ แหวะ อะไรอะเบลเบลเป็นไรโอ้ยอ้วกแล้ว <laughs> มันนี่ดูเสียงดูเสียงแต่มันอ้วกดิ เอ้ยเสียงเข้าอ่ะ
อ่ะ
เสียงมันเข้า
เสียงหนูอะนะ
เออ สะท้อน
ถอนแบบเดียว พี่ดูดิดูอ้วกเบลพี่ภูมิดมอ้วกเบล
ไหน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  แหวะเป็นพวกอย่างเงี้ย
ไปงัดงัดแฉลงอ่ะเอางัดไม้อ่ะพี่ภูมิ
งัดแฉลง
ไปที่ไอ้ตรงไม้อ่ะพี่ภูมิไม้
ไปอยู่
มันใช้ทางที่ไปทางไม้เหรอ
เออว่ะ อย่านะ กูรู้นะอย่านะกูรู้นะ ไม่ได้กังวลนะไม่ได้ไม่ได้ระแวงเลยอยู่นะ กูรู้นะมาสิ
หยิบแฉลงกันป่ะพี่ภูมิ
อย่านะ ตลอดเลยมึงเบล ไปแล้ว อย่านะ อย่านะอย่านะ มึงจะไอทำไมฮะ ว้าย อ๋อหนูรัดเหรอ
What's that sound?
วิเหี้ย โมกไหมเออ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 
รับโมกไปค่ะ
โอ้ยเบลนี่ ทำอะไรอ่ะมันติ้วอยู่เหรอดูมือมันมือมันติ้วอยู่ มันนั่งร้องไห้อ่ะมึง
ถามเบลซิเป็นไร
ชีวิตนางก็น่าสงสารนะแต่นางล้านไปหน่อยช่วยไม่ได้เนาะ มันไปไม่ได้วะ
พังประตูเบลเข้าไปเลย
เบลไปแล้ว ว้า มาแล้ว มาแล้วไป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  ไปเลย ไปยังวะ
ไปแล้ว
What the hell?
Oh!
What the dick กูว่ากูต้องได้แอบอีกแน่นอน
This could be the way out.
มึงเปิดเบาๆได้ไหมกูไม่อยากเห็นอีเบล
Shit, the door's jammed.
มันมันนี่ฟังฟังเสียงดิ อุ้ยหา อะไรมาซ่อมเหรอ
I can get this to work.
เอาฟิวมายัดใส่ดิ ไอฟิวข้างบนน่ะ ได้ปะ ไม่ได้หรอ
ไม่ได้อ่ะ
ห่างเข้าไปในห้องได้ไหม
Damn, she's coming back!
อุ้ยแอบทันหูดูดูตัวดูตัวมาดิเอออีห่า มันนอนเลย อืมเจ็บไหมเจ็บไหมออกมานี่เจ็บปะเห็นลนน้องตึ๊บอีห่ากระดูกหักแล้วไหมนั่นน่ะ มันเดินมันเดินมันโดนเยเลยอีห่ามันแบบโดนเยแล้วกีโบ้วันนี้ มันมายืนอะไรนะตู้กูบ้าปะ ถ้าออกไปถ้าออกไปจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ไปยังอ่ะ มันยังอยู่มันยังอยู่
เสียงหายใจแรงมาก
อะไรอะมาเอาอะไรเยอะแยะ เฮ้เฮ เฮ้เฮ เฮ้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 เฮ เฮ้ย มันไปอย่างวะเนี่ย
ไปแล้วมั้ง
เสียงหายใจมันดังมากเลยนะบัดนี้ เชี่ย ดูเบลดิ ต้องเข้าไปเหรอ
เข้าไปหาอะไรนะฟิวอะ
<laughs> ดูท่าวิ่งมาดิ <laughs>
นะ
ตำนานกีสู้ผี <laughs> ไม่เล่นแล้วอ่ะ ไม่เล่นแล้ว
ว่าจะ
โอเค ทุกคนก็จบกันไปแล้วกับเกม Home Sweet Home Demo กูจะไม่เล่นแล้วกูจะไม่โหลดมาแล้ว ไม่เอาแล้วเหนื่อย ไม่เอาแล้วไม่เล่น